สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันเป็น อี พี ที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ข้อสอบกฎหมายพยาบาลเรื่องการกระทำความผิดกฎหมายของพยาบาลนะครับ ใน อี พี ยี่สิบ เนี่ยมันจะมีความเข้มข้นในเรื่องของคำถามมากขึ้น เพราะเราจะเน้นไปตัวที่คำถามนะครับคำถามจะถามในลักษณะที่ถามยากนะครับ ไม่ใช่เรื่องของการวิเคราะห์คำตอบอย่างเดียวนะครับ วิเคราะห์คำถามด้วยนะครับ เรามาดูกัน คำถามแรกครับ พยาบาล บี ถูกพักใช้ใบอนุญาต นะครับ รับฉีดวิตามินซีให้ผู้มารับบริการที่บ้านตนเอง การกระทำของพยาบาล บี ไม่มีความผิดตามกฎหมายใดนะครับ ก็แสดงว่าเราวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะครับ หนึ่ง การที่พยาบาล บี ถูกพักใช้ใบอนุญาตเนี่ยแสดงว่าเขาไม่มีสิทธิ์ประกอบวิชาชีพใดๆเลยนะครับ ไม่มีสิทธิ์ประกอบวิชาชีพการพยาบาล นะครับ ไม่มีแม้แต่สวมชุดพยาบาลก็ไม่ได้นะครับ ในระหว่างที่ถูกพักใช้ใบอนุญาต นะครับ ต่อไปครับ การฉีดวิตามินซีให้กับผู้มารับบริการที่บ้านตนเองเนี่ยนะครับ การฉีดวิตามินซีเนี่ย ถือว่าเป็นการนำยาเข้าสู่ร่างกายนะครับ ซึ่งคนที่จะฉีดได้นั้นจะต้องเป็นพยาบาล และก็เป็นไปตามที่หมอสั่ง นะครับ ทีนี้ เมื่อมาดูคำถามว่าไม่มีความผิดตามกฎหมายใด แสดงว่า มันจะมีการการกระทำของพยาบาลดีมันจะผิดกฎหมายอยู่สามข้อที่เป็นตัวเลือก แต่จะไม่มีอยู่แต่จะมีอยู่ข้อที่ไม่ผิด เราก็ต้องมาดูกันเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันวิเคราะห์ทั้งคำถามและก็คำตอบ ในข้อที่หนึ่งครับ พระราชบัญญัติยา นะครับ เราอาจจะต้องรู้นิดนึงว่าตามพระราชบัญญัติยามาตรา สี่สิบห้า เนี่ยห้ามมิให้เภสัชแพทย์พยาบาลปฏิบัติหน้าที่ นะครับ เป็นผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการในสถานที่ผลิตยา สถานที่ขายยา โดยตนมิได้มีชื่อเป็นผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการในสถานที่นั้น แน่นอนครับ การที่พยาบาล บี ถูกพักใช้ใบอนุญาตเนี่ย เมื่อเขาฉีดวิตามินซีเนี่ย นะครับ การที่เอาวิตามินซีเข้าสู่ร่างกายเนี่ย มันไม่เหมือนกับอมนะครับ มันเป็นวิตามินที่มันเป็นสิ่งที่ เข้าสู่ร่างกาย เพราะฉะนั้นมันมีลักษณะเป็นยานะครับ แต่ว่า ยาตัวนี้เหมือนกับเขาขาย แต่สถานที่ที่เขาขายเนี่ย ไม่ได้เปิดเป็นร้านขายยา ไม่ได้รับอนุญาตให้เป็นร้านขายยา นะครับ ซึ่งกฎหมายเมื่อกี้บอกแล้วว่าคุณจะขายยาอะไรเนี่ย คุณจะต้องได้รับอนุญาตให้เป็นร้านจำหน่ายยา และคนที่จะขายได้ต้องเป็นเภสัชกรนะครับ ยกเว้นว่ายาบรรจุเสร็จ ซึ่งพยาบาลอาจจะมีอำนาจขายนะครับ มีสิทธิ์ที่จะขายแต่ก็ต้องเปิดเป็นคลินิกอยู่ดี นะครับ เพราะฉะนั้นการกระทำของพยาบาล บี จึงมีความผิดตามพระราชบัญญัติยามาตรา สี่สิบห้า นะครับ ที่ไปทำการขายยาโดยที่ตัวเองไม่มีหน้าที่ขายยาในสถานที่นั้นนะครับ และก็ไม่มีสิทธิ์ขายยานะครับ แล้วก็มีโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทถึง ห้าพัน บาทตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบ ของพระราชบัญญัติยานะครับ ต่อไปครับ ผิดข้อหนึ่งแล้วข้อสองผิดไหมครับ พระราชบัญญัติสถานพยาบาลหมายความว่า บ้านหรือสถานที่ตรงไหนครับถ้าจะเปิดเป็นสถานพยาบาลจะต้องได้รับอนุญาต นะครับ จะต้องได้รับอนุญาตจากหน่วยงานรัฐก่อนว่าตรงนี้คุณจะเปิดเป็นสถานพยาบาลเหมือนกับ ต้องได้รับอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุขว่างั้นเถอะนะครับหรือว่าสสจในจังหวัด นะครับที่จะต้องมาดูแลมาตรวจนะครับว่า สามารถเปิดเป็นร้านสถานพยาบาลได้หรือไม่ ทีนี้การที่พยาบาล B เนี่ยนะครับ ฉีดวิตามินซีให้ที่บ้านตนเองก็เหมือนกับว่า เอาบ้านตัวเองนั้นเป็นสถานพยาบาลนะครับแต่ว่า ถ้าฟังว่าเป็นบ้านตัวเองก็แสดงว่าไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดเป็นสถานพยาบาล นะครับ จึงมีความผิดตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาลที่ไปเปิดสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาตเพราะการรับฉีดนั้นก็คือการการทำหน้าที่ในซึ่งจะต้องทำหน้าที่ในสถานพยาบาลเท่านั้น เหลือข้อสามกับข้อสี่ครับแสดงว่าจะมีอยู่ข้อหนึ่งที่พยาบาล B ไม่มีความผิดแล้วมีอยู่ข้อหนึ่งที่พยาบาล B มีความผิด นะครับ เราก็มาดูครับ พยาบาล B เนี่ยถูกพักใช้ใบอนุญาตก็แสดงว่าไปประกอบวิชาชีพ การพยาบาลในระหว่างถูกพักใช้ไม่ได้ แม้ว่าโดยปกติพยาบาล B สามารถฉีดวิตามิน B วิตามิน C ให้กับให้กับผู้มารับบริการได้ในในสถานพยาบาลนะครับแต่เคสนี้เนี่ยเขาทำไม่ได้ นะครับเพราะว่าเขาถูกพักใช้ใบอนุญาต การที่ถูกพักใช้ใบอนุญาตแล้วไปกระทำการประกอบวิชาชีพคือฉีดวิตามินซีให้กับผู้มารับบริการเนี่ยถือว่าเป็นการประกอบวิชาชีพ พยาบาลในระหว่างที่ถูกพักใช้ใบอนุญาตมีความผิดตามพระราชบัญญัติวิชาชีพมาตรา สี่สิบสาม นะครับก็จะต้องมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท เพราะฉะนั้นพยาบาล B จึงมีความผิดตามข้อสี่ด้วย แสดงว่าข้อที่ถูกจึงเป็นข้อที่สามครับ แล้วกฎหมายแพ่งตรงนี้เรื่องอะไรครับก็คือเรื่องละเมิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ ที่บัญญัติว่าผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อ กระทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายทำให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตร่างกายเสรีภาพอนามัยชื่อเสียงทรัพย์สิน หรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดผู้นั้นทำละเมิดจำต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น แต่การกระทำใดๆก็ตามนะครับจะไม่เป็นละเมิดถ้าหาก ผู้เสียหายเขาให้ความยินยอม นะครับในเคสนี้เนี่ย พยาบาล B เนี่ยได้กระทำต่อ ผู้มารับบริการเนี่ยโดยผิดกฎหมาย เป็นการจงใจครับ จงใจฉีดยาทั้งๆที่รู้อยู่ว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ ไม่มีกฎหมายรองรับให้ทำได้ ผู้มารับบริการจึงเป็นผู้เสียหาย แต่ในเรื่องละเมิดมันมีหลักกฎหมายอยู่ว่า ความยินยอมนั้นจะไม่ทำให้เกิดละเมิด คือความยินยอมนั้นไม่เป็นละเมิด เคสนี้เนี่ยเมื่อใช้คำว่าผู้มารับบริการ แล้วมาถึงที่บ้านของพยาบาล B แสดงว่าผู้มารับบริการคนนี้สมัครใจยินยอมที่จะให้พยาบาล B ฉีด ฉีดวิตามินซีให้กับร่างกายของตัวเอง เพราะฉะนั้นความยินยอมจึงไม่เป็นละเมิด พยาบาล B จึงไม่มีความผิดฐานละเมิด เพราะผู้เสียหายยินยอมนะครับคำตอบที่ถูกจึงเป็นข้อที่สามครับ ต่อไปข้อที่สองครับ นางสาวก้อยผู้ช่วยพยาบาลแต่งชุดฟอร์มสีขาวและฉีดยาให้คนไข้ในโรงพยาบาลเอกชน บุคคลตามข้อใดผิดเท่ากับนางสาวก้อยนะครับ ดูแล้วมันไม่ยากนะครับ ไม่ง่าย แต่นักศึกษาต้องตีความให้แตกนะครับว่าบุคคลตามข้อใดผิดเท่ากับนางสาวก้อย เพราะฉะนั้นเราจะต้องวิเคราะห์คำถามก่อนว่า นางสาวก้อยเนี่ยผิดอะไร แล้วจึงมาเปรียบเทียบกับบุคคลตามทั้งสี่ข้อว่าใครที่ผิดเท่ากับนางสาวก้อย นางสาวก้อยเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะครับ ผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะฉีดยาใดๆให้กับคนไข้ได้เลยนะครับ มีแค่เช็ดตัววัดไข้วัดอุณหภูมิแค่นั้นนะครับ ไม่มีสิทธิ์ฉีดยา คนที่มีคนที่มีสิทธิ์ฉีดยาในโรงพยาบาลนะครับ นอกจากหมอแล้วก็จะมีพยาบาล เพราะฉะนั้นพยาบาลเท่านั้นที่จะต้องฉีดยาให้ได้ ซึ่งตามคำสั่งแพทย์ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าฉีดในโรงพยาบาลเอกชนก็ตาม พยาบาลก็ฉีดได้นะครับ แต่ว่าตามคำสั่งแพทย์ นางสาวก้อยจึงไม่มีไม่สามารถฉีดได้ แต่พยาบาลเนี่ยฉีดได้นะครับ เพราะฉะนั้นนางสาวก้อยเนี่ยจึงมีความผิดฐานประกอบวิชาชีพการพยาบาล โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ มีความผิดตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด ผู้ใดนะครับ ไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพการพยาบาล และไปประกอบวิชาชีพโดยไม่ได้รับอนุญาต ก็มีความผิดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท โอเค เราจำไว้นะครับ นางสาวก้อยเนี่ยมีความผิดฐานประกอบวิชาชีพพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาต เราไปดูข้อข้ออื่นกันนะครับ ข้อหนึ่ง แก้วเป็นนักศึกษาพยาบาลฉีดยาบนหอผู้ป่วย ตรงนี้ทำได้ครับ ถ้าอยู่ในความควบคุมดูแลของพยาบาลนะครับ ซึ่งปกติแล้วนักศึกษาเนี่ยถ้าจะไปฝึกที่บนหอผู้ป่วย แสดงว่านั่นหมายความว่าจะต้องมีการดูแลโดยพยาบาลวิชาชีพนะครับ คืออยู่ในความควบคุมดูแลของพยาบาลวิชาชีพ เพราะบนหอผู้ป่วยเนี่ยมันจะต้องมีพยาบาลเวรอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเข้าข้อยกเว้นของมาตรา ยี่สิบเจ็ด พรบวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์ครับว่าสามารถทำได้ครับ นักศึกษาก็สามารถทำได้แต่อยู่ในการควบคุมดูแลนะครับ ซึ่งบนหอผู้ป่วยยังไงก็ต้องอยู่ในความดูแลของพยาบาล เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งจึงไม่มีความผิดนะครับ ข้อที่สองครับ ขาวเป็นเบาหวานซื้ออินซูลินฉีดให้ตนเองนะครับ การฉีดยานี่โอเคเป็นการการประกอบวิชาชีพนะครับ พยาบาลอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ในมาตรา ยี่สิบเจ็ด วงเล็บหนึ่งบอกว่า แม้นสามารถทำได้ครับถ้าเป็นการกระทำพยาบาลต่อตัวเองก็คือร่างกายของนายขาวเองเขาจะฉีดเขาจะเขาจะฉีดเขาจะเอามีดมากรีดอะไรร่างกายเขาเป็นเรื่องเขาเพราะเป็นร่างกายที่เป็นของเขาเอง เพราะฉะนั้นขาวจึงไม่มีความผิด ฐานประกอบวิชาชีพการพยาบาลโดยไม่รับอนุญาตเพราะว่าเข้าข้อยกเว้นตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด วงเล็บหนึ่งนะครับ ต่อไปข้อสามครับการครับพยาบาลถูกพักใช้ใบอนุญาตสวมชุดพยาบาลไปสมัครงานเป็นพยาบาลประจำโรงงาน นะครับ ข้อนี้ เขาถูกพักใช้ใบอนุญาต ทีนี้ต้องรู้นะครับการถูกพักใช้ใบอนุญาตเนี่ยแสดงว่า ไม่สามารถประกอบวิชาชีพหรือแสดงด้วยวิธีใดๆให้ผู้อื่นเข้าใจว่าตนเป็นผู้มีสิทธิประกอบวิชาชีพได้ ในระหว่างที่ถูกพักใช้ใบอนุญาตนะครับ โอเคครับในข้อสามเนี่ยการสวมชุดพยาบาลครับการสวมชุดพยาบาลไปสมัครงานเนี่ย แค่สวมชุดพยาบาลเนี่ยเป็นการแสดงด้วยวิธีใดๆให้ผู้อื่นผู้อื่นในที่นี้ก็คือ ทางเจ้าหน้าที่ของโรงงานนะครับเข้าใจว่าคนนี้คือพยาบาล ซึ่งคนที่ถูกพักใช้ใบอนุญาตเนี่ย นะครับ นอกจากกระทำการพยาบาลได้ไม่ได้แล้วในระหว่างถูกพักใช้คุณจะสวมชุดพยาบาลหรือไปแสดงด้วยวิธีใดๆมันไม่ได้การสวมชุดพยาบาลคือการแสดงด้วยวิธีใดๆแล้วเพราะฉะนั้น การเนี่ยจึงมีความผิดฐาน แสดงด้วยวิธี แสดงด้วยวิธีใดๆให้ผู้อื่นเข้าใจว่าตนเป็นผู้มีสิทธิประกอบวิชาชีพ นะครับจึงมีความผิดตามมาตรา สี่สิบสาม นะครับไม่ใช่มาตรา ยี่สิบเจ็ด มาตรา สี่สิบสาม บอกว่า คนที่ถูกพักใช้ใบอนุญาตหรือคนที่ถูกประกอบคนที่ถูกเพิกถอนใบอนุญาตเนี่ยก็ห้ามประกอบวิชาชีพพยาบาลหรือแสดงด้วยวิธีใดๆให้ผู้อื่นเข้าใจว่าตนเป็นผู้มีสิทธิประกอบวิชาชีพเช่นเดียวกันถ้าฝ่าฝืนก็มีความผิดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น นางสาวก้อยจึงมีความผิด เท่ากับ การ นะครับคือ ไปประกอบวิชาชีพโดยไม่ได้รับอนุญาต นะครับกับอีกคนหนึ่งไปแสดงด้วยวิธีใดๆให้ผู้อื่นเข้าใจว่าตนเป็นผู้มีสิทธิประกอบวิชาชีพทั้งๆที่ตัวเองนั้นถูกพักใช้ใบอนุญาตอยู่ ทั้งนางสาวก้อยผิดมาตรา ยี่สิบเจ็ด นางสาวการผิดมาตรา สี่สิบสาม แต่ทั้งสองนี้ถูกลงโทษเท่ากันครับคือมาตรา สี่สิบหก จำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทคำตอบที่ถูกจึงเป็นข้อที่สาม ข้อ ข้อสี่ถามว่า ทำได้ไหมกบพยาบาลถูกเพิกถอนใบอนุญาตทำ ซี พี อาร์ ให้คนที่เป็นลมบริเวณป้ายรถเมล์อันนี้ถึงแม้ว่าถูกเพิกถอนใบอนุญาตนะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยชีวิตครับทำเพื่อช่วยชีวิตแล้วเขามีความรู้เพราะเขาเคยเป็นพยาบาลมาก่อน แล้วเป็นการเพื่อช่วยชีวิตในกรณีที่ฉุกเฉินอย่างนี้เข้าข้อยกเว้นของมาตรา ยี่สิบเจ็ด นะครับที่สามารถทำได้นะครับ กบจึงไม่มีความผิดนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกจึงเป็นข้อที่สามครับ ข้อสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้ครับข้อใดที่พยาบาลไม่สามารถกระทำได้นะครับ อันนี้เมื่อเราเห็นโจทย์โจทย์มันสั้นมากครับเราต้องรู้ว่า กำลังพูดถึงเรื่องอะไรครับคำถามข้อนี้ครับ ให้วิเคราะห์ตามระเบียบกระทรวงสาธารณสุขปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ระเบียบกระทรวงสาธารณสุขปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเนี่ยนะครับ คืออะไรคือระเบียบที่ให้พยาบาลสามารถประกอบวิชาชีพเวชกรรมได้ นะครับ สามารถประกอบวิชาชีพเวชกรรมได้ตามที่ระบุในระเบียบกระทรวงสองห้าสามเก้า ซึ่งตรงนี้ต้องจำครับว่าระเบียบกระทรวงสาธารณสุขสองห้าสามเก้ามีอะไรบ้างที่ให้ทำได้อะไรบ้างที่ทำไม่ได้นะครับถ้าดูข้อนี้เราก็ต้องดูเลยครับฉีดยาชาเพื่อเย็บแผลอันนี้ทำได้ครับ ก็ฉีดยาชาเพื่อเย็บแผลนะครับแค่ฉีดนะครับไม่ได้ไปเย็บแผลเองนะครับ สองครับ ผ่าตัดทำหมันให้หญิงหลังคลอดอันนี้ทำได้ครับในระเบียบกระทรวงสาธารณสุขปีสองห้าสามเก้าให้ทำได้ เจาะเลือดให้กับผู้บริจาคเข้าธนาคารเลือดก็สามารถทำได้ครับ ข้อสี่พยาบาลฉีดเซรุ่มแก้พิษงูให้กับคนไข้ในโรงพยาบาลเอกชน ตรงนี้ครับถ้าดูให้ดี ในระเบียบกระทรวงสาธารณสุขปีสองห้าสามเก้าครับ พยาบาลสามารถฉีดเซรุ่มแก้พิษงูได้นะครับ ให้กับคนไข้ได้แต่ มันมีอยู่นิดเดียวครับในระเบียบกระทรวงสาธารณสุขปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเนี่ย เปิดโอกาสให้พยาบาลสามารถประกอบวิชาชีพเวชกรรมได้เนี่ย ในสถานพยาบาลของรัฐเท่านั้นครับ ต้องเป็นโรงพยาบาลของรัฐเท่านั้น ไม่อนุญาตให้พยาบาลไปประกอบวิชาชีพเวชกรรมตามระเบียบกระทรวงสาธารณสุขปีสองห้าสามเก้าในโรงพยาบาลเอกชน นะครับ เพราะฉะนั้นการที่ข้อสี่บอกว่าพยาบาลฉีดเซรุ่มแก้พิษงูให้กับคนไข้ในโรงพยาบาลเอกชน จึงไม่สามารถกระทำได้ เป็นการประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ นะครับ ถ้าฝ่าฝืนจะมีความผิดฐานประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่เข้าข้อยุและไม่เข้าไม่เข้าข้อที่ระบุในระเบียบกระทรวงสาธารณสุขปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าด้วยคำตอบที่ถูกจึงเป็นข้อที่สี่ครับ พยายามทบทวนดูแล้วก็ฟังให้เข้าใจนะครับแล้วก็ดูกฎหมายประกอบครับเจอกันครั้งต่อไปครับ อี พี ที่ยี่สิบเอ็ดครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ